Dance with the stars, not me, I'm good. That's for sure. I already changed my city, now I'm on my way to change the globe. I just wanna know.
One more, go, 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 one more, here we go. Follow, we got one more song. Three minutes, we've got three minutes, guys.
It's going down. Oh, these biggity boys are diggity down. I have 'em like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs.
One more, go, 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 one more, here we go. Follow, we got one more song. Three minutes, we've got three minutes, guys.
It's going down.
Turtles of two companies were Minor, the owner of our hotel, as well as Mario, the operator of the hotel.
การกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ Renaissance แล้วก็กิจกรรมนี้อยู่เป็นประจำทุกปีนะคะ แล้วก็รวมทั้งมูลนิธิการอนุรักษ์
If you have registered for the five K fun run and you're not, sorry, three point five fun run and you're not over here, please make your way to the starting area as quickly as possible.
การได้เต่า เกิดขึ้น
Okay, good man, that's right, keep them all warm.
นักวิ่งทุกคนนี่คึกคักมาก
Go.
ก็มีการปล่อยพลัง จุดห้านะคะสามจุดลงทะเบียนเสร็จแล้วพุ่งตัวมาที่ซุ้มสีตุ้งนะคะ
ยังมีจำนวนเยอะอยู่ฮะ ตั้งแต่ สิบสี่ รังถึง แปด รัง แปด รังถึง สิบสี่ รังฮะ แต่ละรังนี้ก็จะมีไข่เต่าประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟองประมาณนี้ฮะ แต่สถิติการวางไข่ของเต่าทะเลหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยจะลดลงอย่างมากเลยครับ จาก แปดถึงสิบสี่ รังในอดีตเนี่ยเหลือแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง รังเท่านั้นเองครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพราะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ที่เราก็คงจะจำกันได้ดีก็คือเหตุการณ์สึนามินะฮะครับผมคือหลังจากนั้นเป็นต้นมาจำนวนเต่าทะเลที่ขึ้นวางไข่ที่หาดไม้ขาวก็ลดลงอย่างมากเลยฮะซึ่งแต่แต่ว่าก็ยังก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างครับเมื่อปีเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็ยังมีเต่ามะเฟืองครับผมขึ้นมาวางไข่อยู่สองรังด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยจำนวนไข่เต่าทะเลลดลงซึ่งซึ่งพอจะสันนิษฐานได้ว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพชายหาดเนื่องจากสึนามิก็ว่าได้ฮะนั้นอันนั้นคือสาเหตุหนึ่งที่เราสมมติฐานเอาไว้อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการก่อสร้างการถนนหนทางแสงไฟต่างๆด้วยครับและก็อีกปัญหาหนึ่งที่คิดว่าเป็นปัญหา ที่สำคัญที่สุดก็คือปัญหาเรื่องของการประมงการใช้เครื่องมือประมงที่ ไม่เหมาะสมอย่างเช่นพวกเบ็ดราวก็ดีพวกนี้นะครับพวก อวนลากก็ดีทำให้ ส่งผลกระทบต่อ การดำรงชีวิตของเต่าทะเลเนื่องจากเต่าทะเลเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งเนี่ยฮะซึ่งเครื่องมือประมงดังกล่าวก็จะ คุกคามการดำรงชีวิตของของเต่าทะเลด้วยครับที่เนี่ยจะทำงานร่วมกับทาง ชุมชนครับผม ในส่วนของทางทางชุมชนก็มีโรงเรียนครับผมที่เราจะเข้าไปให้ ความรู้กับเด็กๆในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่ง เรื่องของ การอนุรักษ์เต่าทะเลซึ่งเต่าทะเลในพื้นที่หาดไม้ขาวเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนกับเป็นทรัพยากรที่เป็นจุดเด่นของของหาดไม้ขาวอยู่แล้วนะฮะอันนั้นหนึ่งแล้วก็เราก็ยัง ทำงานร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งด้วยครับผมโดยการสนับสนุนโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลและก็โครงการช่วยเหลือเต่าทะเลบาดเจ็บของทางกรมทรัพย์ด้วยครับผมแล้วนอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีชุด ที่ช่วย ในการลาดตระเวน ในช่วงที่เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์โดยโดยเราร่วมมือกับทางกรมอุทยานแห่งชาติครับผม อันนี้เป็นเป็นงานที่เราร่วม